เสียงนาฬิกาปลุกตอน8 โมงเช้าดังขึ้นแต่ฉันไม่มีแรงแม้แต่จะเอื้อมมือไปปิดมันร่างทั้งร่างเหมือนถูกไฟเผาในขณะที่หัวใจสั่นคลอนอยู่ข้างในความร้อนในกายแผ่ขึ้นไปถึงขมับจนรู้สึกเหมือนเลือดกำลังเดือดอยู่ใต้ผิวหนังฉันพยายามขยับตัวแต่เพียงแค่ลุกขึ้นศีรษะก็หมุนจนภาพตรงหน้าเริ่มเบลอเสียงไอแห้งๆดังขึ้นไม่หยุดน้ำตาซึมออกมาโดยไม่ตั้งใจรู้สึกเหมือนทุกอนูของร่างกายกำลังประท้วงขอให้พักแต่ฉันกลับไม่มีสิทธินั้นในบ้านหลังนี้บ้านที่ฉันควรจะรู้สึกปลอดภัยกลับกลายเป็นที่ที่ฉันต้องระวังทุกคำพูดทุกการกระทำแม้แต่ในวันที่ไข้สูงจนแทบขาดใจ เสียงฝีเท้าหนักๆจากชั้นล่างดังขึ้นตามด้วยเสียงแม่สามีตะโกนน้ำตื่นได้แล้วลงมาทำกับข้าวให้แม่หน่อยแม่หิวแล้วเสียงนั้นแผดก้องเหมือนฟ้าผ่าฉันกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากคอแห้งผากมือสั่นจนแทบจับผ้าห่มไม่อยู่ฉันอยากจะตอบแต่เสียงไม่ยอมออกมาจากลำคอร่างกายทรุดลงกับหมอนความร้อนยังคงลุกโชนเหมือนเตาไฟในอกแต่ฉันรู้ดีว่าถ้าไม่ลุกขึ้นตอนนี้ความร้อนจากไข้คงไม่ร้อนเท่าไฟโกรธของแม่สามีฉันสูดหายใจลึกพยายามขยับขาให้พ้นจากผ้าห่มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูปรอทที่วัดตอนเช้าตัวเลข 40 องศาเซลเซียสแสดงอยู่ชัดเจนจนแทบไม่เชื่อสายตาฉันพิมพ์ข้อความส่งไปหาแม่สามีด้วยมือสั่นแม่คะวันนี้หนูป่วยหนักมากขอพักหน่อยได้ไหมคะแต่ยังไม่ทันได้วางโทรศัพท์เสียงประตูห้องก็ถูกเปิดออกอย่างแรงจนกระแทกผนังดังปัง แม่สามียืนอยู่ตรงนั้นในชุดผ้าถุงกับเสื้อข้อกระเช้าสีหน้าเธอแข็งกร้าวดวงตาจ้องมองฉันอย่างเย็นชาอะไรนะพักคนสมัยนี้นี่มันขี้เกียจเหลือเกินป่วยนิดหน่อยก็จะนอนทั้งวันฉันพยายามพูดด้วยเสียงแผ่วแม่คะหนูไข้สูงมากค่ะเมื่อคืนหนูอาเจียนทั้งคืนหนูไม่มีแรงเลยจริงๆแต่คำพูดของฉันกลับถูกตัดบทก็แค่ไข้จะต้องให้แม่แก่ๆทำกับข้าวเองหรือยังไงคนอื่นเขาเป็นสะใภ้บ้านนี้เขายังไม่เคยปากกล้าปฏิเสธแบบเธอเลยนะน้ำฉันอยากอธิบายอยากให้เธอเห็นว่าฉันไม่ได้อ้างแต่ดวงตาเธอเต็มไปด้วยการตัดสินราวกับฉันเป็นเพียงคนใช้ในบ้านมากกว่าจะเป็นลูกสะใภ้เธอหันหลังกลับไปพร้อมเสียงบ่นไม่หยุดพอแต่งเข้ามาก็ทำตัวขี้เกียจบ้านนี้ไม่เคยเลี้ยงคนไร้ประโยชน์นะเสียงนั้นดังตามหลังจนฉันน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวฉันนั่งนิ่งอยู่อย่างนั้นนานนาทีหนึ่งเหมือนชั่วโมงความร้อนในกายผสมกับความอับอายและความเจ็บปวดในใจจนแทบระเบิดออกมาฉันไม่ได้อยากขัดคำสั่งแต่ร่างกายมันไม่ไหวจริงๆฉันฝืนลุกขึ้นอีกครั้งพยายามลากขาออกจากห้องในขณะที่โลกหมุนรอบตัวทุกย่างก้าวเหมือนเดินอยู่บนพื้นโคลนที่ดูดพลังไปทุกหยดพอลงมาถึงครัวฉันเห็นแม่สามียืนกอดอกอยู่ตรงหน้าเตาดวงตาจับจ้องมาที่ฉันราวกับกำลังรอให้ฉันยอมแพ้ไหนว่าป่วยจะลงมาทำได้ไหมฉันพยายามฝืนยิ้มได้ค่ะแม่เดี๋ยวหนูทำให้เสียงพูดออกมาเบาจนแทบไม่ได้ยินฉันหยิบข้าวสารเทใส่หม้อพยายามจุดเตาแก๊สแต่มือสั่นจนไฟไม่ติดในครั้งแรกแม่สามีถอนหายใจดูสิมือไม้ไม่มีแรงยังจะมาทำงานครัวแบบนี้เมื่อไหร่จะเป็นสะใภ้ที่ดีได้สักทีกลิ่นข้าวค่อยๆลอยขึ้นจากหม้อฉันรู้สึกคลื่นไส้แต่ต้องฝืนต่อไปหยิบไข่จากตู้เย็นออกมาผัดทั้งที่เหงื่อไหลอาบหน้าหัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมาจากอกทุกอย่างหมุนไปหมดเสียงกระทะที่ดังสู้ๆกลายเป็นเสียงที่ก้องอยู่ในหัวฉันพยายามกับปริมาณน้ำปลาแต่เทเกินจนกลิ่นฉุนไปทั้งห้องแม่สามีหันมาทันทีทำอะไรก็ไม่ระวังแบบนี้จะให้ใครกินได้เธอแย่งกระทะจากมือฉันอย่างแรงจนฉันเซไปชนขอบโต๊ะ ฉันพยายามขอโทษแม่หนูขอโทษค่ะหนูตาลายจริงๆแต่เธอกลับหันมาพูดเสียงแข็งจะตาลายอะไรกันถ้าเธอใส่ใจคนอื่นมากกว่าตัวเองสักนิดก็คงไม่ปล่อยให้แม่กับต้นต้องอดข้าวแบบนี้ฉันยืนนิ่งความรู้สึกเหมือนมีบางอย่างในใจแตกออกเป็นเสี่ยงๆฉันอยากตะโกนอยากบอกว่าเมื่อคืนฉันไม่ได้หลับเลยทั้งคืนไข้ขึ้นจนเพ้อพยายามหาน้ำดื่มแต่ไม่มีแรงแม้แต่จะเปิดขวดแต่ฉันพูดอะไรไม่ได้เลยเพราะรู้ว่าทุกคำจะถูกตีความว่าเป็นข้ออ้าง เมื่ออาหารเสร็จฉันแทบจะล้มลงตรงนั้นแต่ต้องฝืนยกจานออกไปวางบนโต๊ะเสียงแม่สามีตะโกนเรียกต้นที่อยู่ข้างบนลูกลงมากินข้าวได้แล้วแม่ทำไว้ให้แล้วฉันอยากจะพูดว่าฉันเป็นคนทำแต่ก็รู้ว่าไม่มีใครอยากฟังความจริงนั้นต้นเดินลงมาจากบันไดในชุดเรียบร้อยเขามองฉันผ่านๆแล้วหันไปนั่งกินข้าวกับแม่ฉันยืนอยู่มุมครัวเหงื่อยังไหลแต่ตัวกลับหนาวสั่นภาพตรงหน้าเริ่มเบลออีกครั้งเสียงหัวเราะเบาๆของแม่สามีดังขึ้นแม่บอกแล้วสะใภ้ดีต้องรู้หน้าที่ไม่ใช่ป่วยนิดหน่อยก็เอาแต่นอนต้นหัวเราะตามแม่อย่าไปว่าเขาแรงเลยเดี๋ยวก็ไม่สบายใจอีกเสียงนั้นเหมือนพูดเอาใจมากกว่าจะเห็นใจฉัน ฉันมองภาพนั้นด้วยความเจ็บปวดทั้งสองคนนั่งกินข้าวกันอย่างอร็ดอร่อยขณะที่ฉันแทบจะหมดแรงยืนแสงแดดจากหน้าต่างส่องเข้ามาแรงจ้าฉันรู้สึกเหมือนถูกผลักให้อยู่ในมุมมืดของบ้านหลังนี้ตลอดเวลาไม่ว่าจะทำดีแค่ไหนก็ไม่มีวันพอสำหรับคนที่ไม่อยากเห็นค่าฉันเดินกลับขึ้นไปบนห้องหัวใจเหมือนถูกบีบแน่นพอถึงเตียงฉันทิ้งตัวลงโดยไม่สนว่าเสื้อผ้ายังเปื้อนกลิ่นน้ำมันเสียงข้างล่างยังคงดังขึ้นเป็นระยะทั้งเสียงจานกระทบโต๊ะเสียงแม่สามีพูดเสียงดังแต่แผ่วเบาพอที่จับใจความไม่ได้ทุกคำพูดเหมือนกลายเป็นลูกศรที่ทิ่มแทงในใจ ฉันพยายามหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาต้นอยากบอกว่าไข้มันแย่มากแล้วแต่เขาไม่รับฉันส่งข้อความว่าต้นฉันไม่ไหวแล้วนะช่วยพาไปหาหมอได้ไหมแต่ข้อความถูกอ่านแล้วไม่มีคำตอบฉันวางโทรศัพท์ลงน้ำตาไหลเงียบๆความเจ็บปวดในหัวเริ่มรุนแรงจนเหมือนเสียงหัวใจตัวเองดังอยู่ในหูทุกอย่างหมุนวนเหมือนโลกกำลังปั่นกลับหัวช่วงเย็นแม่สามีขึ้นมาบนห้องอีกครั้งเธอถือจานข้าวมาในมือฉันคิดว่าเธอจะเอามาให้แต่เธอกลับวางไว้บนโต๊ะเสียงดังนี่แม่เอาข้าวมาให้กินซะอย่ามาทำให้ลูกชายแม่เป็นห่วงอีกฉันขอบคุณเธอเบาๆแล้วหยิบช้อนแต่พอกินไปได้คำเดียวก็อาเจียนออกมาแทบหมดแม่สามีมองด้วยสายตาเย็นชายังจะเล่นละครอีกเหรอเธอคิดว่าฉันไม่รู้เหรอว่าผู้หญิงบางคนชอบทำตัวอ่อนแอเพื่อเรียกร้องความสนใจฉันส่ายหน้าแม่หนูไม่ได้แกล้งหนูป่วยจริงๆเธอหัวเราะเยาะป่วยแต่ยังมีแรงเถียงนะน้ำฉันรู้แล้วว่าต่อให้พูดอะไรก็ไม่มีใครเชื่อไม่มีคำว่าป่วยในพจนานุกรมของบ้านนี้มีแต่คำว่าหน้าที่หน้าที่ของสะใภ้ที่ต้องรับใช้ต้องยอมต้องไม่บ่นฉันนอนนิ่งปล่อยให้เสียงแม่สามีบ่นอยู่พักหนึ่งก่อนที่เธอจะเดินออกจากห้องไปปิดประตูแรงจนเสียงสะท้อนในใจฉันยังไม่หาย คืนนั้นฉันไข้ขึ้นสูงกว่าเดิมมือเย็นแต่หัวกลับร้อนจีลมหายใจหอบถี่ทุกครั้งที่พยายามพลิกตัวความเจ็บปวดก็แผ่ซ่านไปทั่วร่างฉันอยากเรียกใครสักคนอยากให้มีใครมาเช็ดเหงื่อหรือจับมือแต่ในบ้านหลังนี้ไม่มีใครเหลียวแลแม้แต่สามีที่เคยสาบานว่าจะดูแลกันในวันที่ลำบากที่สุดฉันมองเพดานที่มืดสนิทน้ำตาไหลไม่หยุดเสียงนาฬิกาดังติ๊กตอกเหมือนเสียงหัวใจที่เต้นช้าลงเรื่อยๆฉันไม่รู้ว่านี่มันคือไข้หรือความสิ้นหวังที่ทำให้ตัวสั่นไปทั้งกายความคิดหนึ่งผุดขึ้นในหัวอย่างชัดเจนถ้าฉันยังอยู่ในบ้านนี้ต่อไปอีกไม่นานฉันอาจจะไม่เหลือแม้แต่ลมหายใจของตัวเอง ความร้อนในร่างกายเป็นไฟโกรธที่ลุกโชนขึ้นมาเงียบๆภายในใจฉันหลับตาแน่นความเหนื่อยล้ากลืนกินทุกอย่างแต่ในใจลึกๆมีบางอย่างเริ่มเปลี่ยนไปอย่างช้าๆเสียงรถยนต์คันคุ้นเคยดังขึ้นหน้าบ้านในตอนบ่ายแก่ๆฉันที่ยังนอนซมอยู่บนเตียงได้ยินเสียงนั้นเหมือนเสียงของใครบางคนที่อาจจะช่วยให้ชีวิตฉันเบาขึ้น ฉันรู้ว่าต้นกลับมาแล้วสามีที่ฉันเคยเชื่อว่าเป็นที่พึ่งในวันที่ฉันล้มป่วยวันที่ฉันอ่อนแอที่สุดแต่ตอนนี้หัวใจกลับเต้นแรงด้วยความกลัวมากกว่าความหวังความทรงจำเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนยังสดใหม่อยู่ในหัวแม่สามีตะโกนด่าฉันเพราะไม่ยอมทำกับข้าวในขณะที่ไข้ขึ้นสูงจนแทบยืนไม่ไหวคำพูดเย็นชานั้นยังคงก้องอยู่ในหัวเหมือนฝันร้ายที่ไม่มีทางตื่น ฉันนอนนิ่งบนเตียงผ้าห่มเปียกเหงื่อจนชุ่มมือยังเย็นเฉียบแต่หัวกลับร้อนจนแทบไม่ความเจ็บปวดในร่างกายยังไม่ทันจางเสียงแม่สามีดังขึ้นจากชั้นล่างลูกแม่มีเรื่องจะฟ้องน้ำเสียงของเธอแหลมคมจนหัวใจฉันหดเกร็งตามจังหวะเสียงนั้นฉันรู้ทันทีว่าเธอคงพูดถึงฉันและสิ่งที่ตามมาคงไม่ใช่คำปลอบโยนเสียงฝีเท้าของต้นดังขึ้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆตามบันไดจนมาหยุดอยู่หน้าห้องนอนประตูถูกเปิดออกอย่างแรงจนกระแทกผนังอีกครั้งเสียงดังนั้นเหมือนคำประกาศเริ่มต้นของพายุที่ฉันไม่อาจหลบได้ต้นยืนอยู่ตรงนั้นใบหน้าเย็นชาสายตาแข็งกร้าวจนฉันแทบไม่กล้ามองตรงๆเขาไม่พูดอะไรในตอนแรกแค่ยืนมองฉันที่นั่งพิงหัวเตียงอยู่ในสภาพโทรมผมยุ่งเหยิงเสื้อเปื้อนเหงื่อสีหน้าอ่อนแรงแทบไม่มีเลือดฝาดน้ำนี่มันเรื่องอะไรกัน แม่บอกว่าเธอไม่ทำกับข้าวให้กินจริงเหรอเสียงเขาเย็นและกดต่ำจนฉันต้องกลืนน้ำลายก่อนตอบฉันพยายามอธิบายต้นฉันไข้ขึ้น40 องศาพูดยังแทบไม่มีแรงเลยเมื่อเช้าแม่ให้ฉันทำกับข้าวแต่ฉันลุกไม่ไหวจริงๆเขายกคิ้วขึ้นนิดหนึ่งสีหน้าเต็มไปด้วยความไม่เชื่อลุกไม่ไหว แล้วตอนนี้ที่เธอนั่งพูดอยู่เนี่ยมันหมายความว่ายังไงคำพูดนั้นเหมือนมีดที่กรีดลึกเข้าไปในใจฉันอยากร้องให้อยากให้เขาเห็นว่าฉันพยายามขนาดไหนแต่เสียงของเขากลับทำให้ทุกอย่างยิ่งหนักขึ้นแม่สามีที่ตามขึ้นมาทีหลังยืนพิงประตูยิ้มเย็นๆแม่บอกแล้วลูกดูสิเมียลูกเป็นยังไงขี้เกียจจะตายแค่ให้ทำกับข้าวให้แม่ยังทำไม่ได้ต้นหันมามองฉันอีกครั้งดวงตาเต็มไปด้วยแรงกดดันที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนทำไมเธอต้องทำให้แม่ไม่พอใจอยู่เรื่อยๆน้ำแค่เรื่องเล็กน้อยแบบนี้เธอก็ทำไม่ได้เหรอฉันพูดเสียงสั่นต้นฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้แม่ไม่พอใจนะแต่ฉันป่วยจริงๆเมื่อเช้าฉันวัดไข้ได้40 องศาฉันกลัวว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่ด้วยซ้ำเขากรอกตาอย่างหงุดหงิด40 องศาเธอพูดเหมือนจะตายอยู่แล้วทั้งที่ดูยังปกติดีฉันพยายามอธิบายต้นฟังฉันก่อนนะฉันพยายามจะลงไปแต่ขาไม่มีแรงฉันขอโทษจริงๆเขาเดินเข้ามาใกล้สายตาแข็งและเต็มไปด้วยความโกรธที่ถูกปลุกปั่นจากคำพูดของแม่เขาน้ำเธอรู้ไหมแม่ฉันน่ะเป็นคนแก่ต้องให้ทำกับข้าวเองเนี่ยมันสมควรเหรอเธอแต่งเข้ามาเป็นสะใภ้บ้านนี้ทำไมถึงไม่รู้หน้าที่ฉันเม้มปากแน่นรู้ว่าทุกคำที่พูดไปจะไม่มีวันเปลี่ยนใจเขาได้เพราะเขาไม่เคยเห็นฉันในฐานะคนที่ควรได้รับความเข้าใจมีแต่คนที่ต้องทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ในสายตาแม่เขา แม่สามีพูดเสริมทันที แม่ไม่อยากพูดมากนะแต่สะใภ้แบบนี้แม่ไม่เคยเห็นทำอะไรนิดหน่อยก็อ้างป่วยจะเอาแต่ให้คนอื่นดูแล ต้นหันกลับมาที่ฉันจริงเหรอน้ำเธออ้างแบบนี้ทุกครั้งที่แม่ขอให้ช่วยใช่ไหม ฉันเริ่มร้องไห้ไม่ใช่นะต้นฉันไม่ได้อ้างเลยฉันป่วยจริงๆ เขาขบกรามแน่นเสียงหายใจดังแรงขึ้น ฉันเบื่อฟังคำแก้ตัวของเธอเต็มทีแล้ว ฉันไม่ทันตั้งตัวมือของเขาเหวี่ยงมาจากด้านข้างฝ่ามือกระแทกเข้าที่แก้มซ้ายของฉันอย่างแรงเสียงเพี้ยดังชัดเจนจนโลกหยุดนิ่งในเสี้ยววินาทีนั้นรสเค็มของเลือดแต่ที่มุมปากความร้อนแล่นวาบขึ้นในหน้าแต่กลับเย็นเฉียบในอกน้ำตาไหลทันทีโดยไม่ต้องร้องขอสมองฉันหยุดทำงานรู้แค่เพียงว่าฝ่ามือของคนที่ฉันเคยรักและไว้ใจที่สุดเพิ่งเปลี่ยนเป็นอาวุธที่ฟาดลงบนร่างฉัน แม่สามีหัวเราะเบาๆอย่างพอใจดีแล้วลูกบางทีต้องให้มันรู้บ้างว่าสะใภ้บ้านนี้ต้องทำตัวยังไงเสียงนั้นเหมือนยาพิษที่หยดลงบนบาดแผลสดฉันหันไปมองต้นในความมืดมัวของสายตาที่พร่าจากน้ำตาต้นนายตบฉันเหรอเสียงของฉันเบาจนแทบไม่ออกจากลำคอเขามองฉันด้วยสีหน้าที่ไม่มีแม้แต่ร่องรอยของความเสียใจก็เพราะเธอมันดื้อไงน้ำแม่พูดก็ไม่ฟังอยากให้ฉันทำยังไงอีกฉันจับแก้มที่ชารู้สึกได้ถึงรอยแสบร้อนใต้ผิวความเจ็บไม่ได้อยู่แค่ตรงที่โดนตบแต่มันลึกลงไปในหัวใจฉันเคยคิดว่าความรักของเราจะช่วยให้ผ่านพ้นเรื่องร้ายๆไปได้แต่ในวินาทีนั้นฉันรู้แล้วว่าเขาไม่เคยยืนข้างฉันเลยตั้งแต่ต้นฉันพยายามพูดทั้งที่เสียงสั่นฉันป่วยนะต้นฉันไม่ได้ขี้เกียจฉันไม่สมควรถูกตบแบบนี้เขากลับพูดเสียงดังแล้วแม่ฉันล่ะเธอไม่คิดหรือว่าแม่จะรู้สึกยังไงตอนเห็นเธอนอนเฉยๆปล่อยให้แม่หิวฉันพูดไม่ออกมองเขานิ่งๆผ่านม่านน้ำตารู้ว่าทุกคำพูดจะไม่มีประโยชน์แม่สามียิ้มเยาะอยู่ข้างหลังไม่ต้องไปฟังมันมากหรอกลูกผู้หญิงแบบนี้ถ้าไม่สั่งสอนซะบ้างก็จะได้ใจใหญ่ขึ้นทุกวันคำพูดนั้นเหมือนใบมีดอีกเล่มที่กรีดเข้ามาในใจฉันหายใจแรงจนเริ่มไอเสียงไอแห้งๆดังขึ้นไม่หยุดแต่ต้นกลับไม่ขยับเข้ามาดูแลมีเพียงแววตาแข็งกร้าวที่จ้องมองฉันเหมือนคนแปลกหน้าฉันหันหน้าหนีไปทางหน้าต่างพยายามกลั้นสะอื้นข้างนอกมีแสงแดดแรงจ้าส่องเข้ามาแต่กลับไม่อุ่นเลยแม้แต่น้อยเสียงหัวใจตัวเองดังในหูฉันเริ่มรู้สึกว่าร่างกายกำลังหมดแรงมากขึ้นเรื่อยๆความร้อนในกายกลายเป็นคลื่นไหวที่ทำให้โลกหมุนฉันพยายามข่มตาไม่ให้หลับกลัวว่าจะไม่ตื่นอีกต้นเดินออกจากห้องโดยไม่หันกลับมามองแม่สามีมองฉันด้วยสายตาสะใจจำไว้อย่าทำให้ลูกชายแม่ต้องเสียหน้าอีกจากนั้นประตูก็ปิดลงเหลือเพียงความเงียบและเสียงหายใจหอบของฉันฉันนั่งอยู่บนเตียงน้ำตายังคงไหลไม่หยุดพยายามเอื้อมมือหยิบโทรศัพท์แต่แรงไม่พอฉันมองหน้าจอที่สว่างอยู่ครู่หนึ่งก่อนภาพจะพร่าเลือนเวลาผ่านไปนานแค่ไหนไม่รู้เสียงนาฬิกาเดินช้าๆเหมือนเวลาถูกยืดออกไปทุกวินาทีฉันค่อยๆลุกขึ้นเดินไปที่กระจกรอยแดงบนแก้มยังชัดเจนร่องรอยนิ้วมือฝังอยู่บนผิวฉันราวกับตราประทับของความทรยศดวงตาฉันบวมช้ำจากการร้องไห้แต่สิ่งที่สะท้อนกลับมาในกระจกคือผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่เหลือความอบอุ่นในหัวใจอีกต่อไปฉันเอามือแตะที่แก้มแล้วเสียงคำพูดของต้นก็ยังวงเวียนในหัวเธอมันดื้อเธอไม่รู้หน้าที่ของเมียที่ดีฉันหัวเราะในลำคออย่างขมขื่นมันกลายเป็นเสียงหัวเราะที่เจ็บที่สุดในชีวิต เย็นวันนั้นต้นกลับขึ้นมาบนห้องอีกครั้งหลังจากทานข้าวกับแม่เขาไม่พูดอะไรเพียงเดินมาหยิบเสื้อผ้าแล้วเตรียมจะลงไปข้างล่างอีกฉันกลั้นใจถามนายไม่คิดจะขอโทษเหรอที่นายตบฉันตอนฉันป่วยเขาชะงักเล็กน้อยแต่ไม่ได้หันกลับมาฉันไม่มีอะไรต้องขอโทษเธอต่างหากที่ควรขอโทษแม่ฉันคำตอบนั้นเหมือนประตูสุดท้ายของหัวใจฉันปิดลงสนิทหลังจากเขาออกจากห้องความเงียบกลับมาอีกครั้งฉันล้มตัวลงนอนหัวใจเต้นแรงแต่ความรู้สึกภายในกลับว่างเปล่าร่างกายที่ยังร้อนรุ่มเริ่มสั่นไหวเพราะความหนาวเย็นจากความโดดเดี่ยวฉันนึกถึงวันที่เราคบกันตอนแรกเขาเคยจับมือฉันแน่นในวันที่ฉันเป็นไข้เบาๆเคยซื้อยามาให้เคยพูดว่าจะดูแลฉันไปตลอดชีวิตแต่วันนี้มือคู่นั้นกลายเป็นฝ่ามือที่ตบฉันโดยไม่ลังเลฉันนอนฟังเสียงนาฬิกาและเสียงลมหายใจตัวเองไปเรื่อยๆรู้สึกเหมือนโลกภายนอกกลายเป็นที่ที่ฉันไม่เกี่ยวข้องอีกต่อไปความร้อนจากไข้ยังคงทำให้ร่างกายเจ็บแต่ความเย็นจากคำพูดและการกระทำของเขาทำให้ใจชาไปจนถึงขั้วความเงียบคืนนั้นเหมือนหลุมลึกที่ดูดฉันลงไปช้าๆฉันรู้ดีว่าสิ่งที่แตกในใจฉันในวันนี้ไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมอีกแล้ว ฉันจำได้ดีว่าคืนนั้นฝนตกพรำๆเสียงลมกระทบหน้าต่างดังกึกก้องเหมือนจะย้ำว่าความหนาวเย็นนั้นกำลังจะกินใจฉันทั้งตัวฉันตัวร้อนแทบจะไม่แต่กลับไม่มีใครในบ้านสนใจแม่สามีหลับอยู่ในห้องของเธออย่างสบายส่วนสามีก็เพิ่งกลับเข้าบ้านหลังจากทำงานแต่ไม่ได้เหลียวตามาดูว่าฉันเป็นยังไงฉันนอนอยู่บนพื้นห้องน้ำเย็นเฉียบพยายามจะลุกขึ้นแต่ขาไม่มีแรงเลยสักนิดภาพตรงหน้าพร่ามัวเหมือนทุกอย่างหมุนวนฉันจำได้ว่ามีเสียงในหัวตะโกนเบาๆว่าพอแล้วพอทีเถอะน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวความเจ็บปวดในอกกับความร้อนในร่างกายเหมือนมันกำลังสู้กันใจหนึ่งอยากให้ฉันอดทนต่อไป แต่อีกใจก็เริ่มไม่อยากอยู่ในบ้านหลังนี้อีกต่อไปแล้วเมื่อแรงเริ่มกลับมานิดหน่อยฉันคลานไปถึงห้องนอนคว้าโทรศัพท์มาเปิดดูเวลามันเกือบเที่ยงคืนฉันเปิดตู้เก็บของล้วงหาซองเงินที่เก็บสะสมไว้ทั้งหมดนั่นคือเงินที่ฉันแอบเก็บทีละเล็กทีละน้อยจากค่าขนมที่แม่สามีให้ไปซื้อของหรือจากเงินที่สามีโยนไว้ให้ใช้แต่ฉันเลือกจะไม่แต่ฉันเก็บมันไว้นานโดยไม่รู้ว่ามันจะมีค่าในวันไหนแต่ตอนนั้นมันคือแสงเดียวที่เหลือในความมืดฉันกวาดเงินทั้งหมดใส่กระเป๋าผ้าขาดขาดที่เคยใช้ไปตลาดมือสั่นเทาแต่ใจกลับแน่วแน่กว่าครั้งไหนเสียงฝนตกข้างนอกยิ่งดังขึ้นฉันมองไปรอบๆบ้านที่ฉันอยู่มาหลายปีบ้านที่ฉันพยายามจะสร้างความอบอุ่นให้แต่กลับกลายเป็นที่ที่ทำให้ฉันกลายเป็นคนไร้ค่าผนังสีซีดของห้องครัวที่ฉันเคยตั้งใจทำกับข้าวให้ทุกวันกลายเป็นภาพที่ทำให้ฉันอยากหนีให้ไกลที่สุดฉันนึกถึงตอนที่แม่สามีเคยบอกว่าผู้หญิงดีต้องดูแลบ้านให้สะอาดต้องทำกับข้าวให้สามีทุกมื้อฉันพยายามทำทุกอย่างตามนั้นแต่สุดท้ายสิ่งที่ได้รับกลับคือคำตำหนิและความรังเกียจฉันหยิบเสื้อคลุมบางๆมาสวมลากกระเป๋าผ่านห้องโถงเงียบๆที่มีเพียงเสียงนาฬิกาแขวนกำลังเดินฉันเดินผ่านรูปถ่ายแต่งงานที่แขวนอยู่ตรงผนังใบหน้าฉันในวันนั้นยิ้มกว้างเต็มไปด้วยความหวังแต่วันนี้รอยยิ้มเหล่านั้นกลับเหมือนบาดแผลที่ยังไม่สมานดีฉันไม่เหลือความรู้สึกผูกพันใดๆอีกแล้วความเจ็บจากการถูกตบความเหนื่อยจากการต้องอดทนความป่วยไข้ที่ไม่มีใครเหลียวแลมันผลักให้ฉันลุกขึ้นในที่สุดฉันเดินเท้าเปล่าออกจากบ้านฝนกระหน่ำใส่หน้าแต่ฉันไม่สนใจลมหอบเอาความหนาวเข้ามาในกระดูกแต่ฉันกลับรู้สึกเหมือนมันช่วยล้างความสกปรกในใจฉันโบกแท็กซี่ด้วยมือที่สั่นมือข้างหนึ่งกุมกระเป๋าแน่นราวกับกลัวใครจะมาพรากมันไปคนขับหันมามองอย่างแปลกใจเมื่อเห็นสภาพฉันเปียกโชกหน้าซีดราวกับคนเพิ่งหนีตายมา เขาถามว่าจะไปไหนฉันตอบเสียงเบาว่าไปบ้านแม่ค่ะ ระหว่างทางฉันมองออกไปนอกหน้าต่างเม็ดฝนกระทบกระจกเป็นเส้นยาวฉันนึกถึงแม่แม่ที่เคยเตือนฉันไม่ให้แต่งกับผู้ชายคนนี้แม่ที่ร้องไห้ตอนเห็นฉันไปอยู่บ้านสามีแม่ที่บอกว่าลูกอย่าลืมว่าบ้านแม่อยู่ตรงนี้เสมอตอนนั้นฉันไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ถึงพูดเหมือนรู้อนาคตแต่คืนนี้ฉันเข้าใจทั้งหมดน้ำตาไหลอีกครั้งโดยไม่รู้ตัวเมื่อรถหยุดหน้าบ้านไม้หลังเล็กของแม่ฉันเปิดประตูออกเสียงฝนยังตกหนักฉันเดินขึ้นบันไดไม้ทีละขั้นด้วยแรงที่เหลืออยู่น้อยนิดประตูไม้เก่าถูกเปิดออกแม่ยืนอยู่ตรงนั้นในชุดนอนเรียบๆหน้าท่านเต็มไปด้วยความตกใจเมื่อเห็นฉันในสภาพนั้นลูกเสียงของแม่สั่นเครือฉันไม่พูดอะไรนอกจากโผเข้ากอดท่านแน่นน้ำตาไหลรดไหล่ของแม่จนเสื้อเปียกไปหมด แม่จับหน้าฉันไว้ด้วยมือที่สั่นเพราะความตกใจเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนี้ฉันพูดอะไรไม่ออกได้แต่ร้องไห้สะอึกสะอื้นในอ้อมแขนของแม่แม่พาฉันเข้าไปในบ้านปิดประตูไว้แน่นแล้วรีบหยิบผ้าขนหนูมาซับตัวฉันอย่างเบามือแม่ทำข้าวต้มร้อนๆให้ทั้งที่เป็นเวลา 2:00 ฉันนั่งอยู่ตรงโต๊ะเล็กๆในครัวมองแม่ตักข้าวต้มใส่ถ้วยน้ำตาไหลอีกครั้งไม่ใช่เพราะเสียใจแต่เพราะหัวใจอบอุ่นอย่างที่ไม่ได้รู้สึกมานานหลังจากกินข้าวต้มไปได้ไม่กี่คำแม่ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นฉันเล่าให้ฟังทุกอย่างตั้งแต่วันที่เริ่มป่วยวันที่ถูกบังคับให้ทำกับข้าวจนล้มวันที่ถูกสามีตบหน้าต่อหน้าแม่เขาเองแม่ฟังเงียบๆสีหน้าเปลี่ยนไปทีละน้อยจากความตกใจกลายเป็นโกรธแต่ท่านไม่ได้พูดอะไรนอกจากกุมมือฉันแน่นแล้วพูดว่าลูกไม่ต้องกลับไปอีกแล้วนะคำพูดสั้นๆนั้นเหมือนปลดโซ่ตรวนทั้งหมดที่พันธนาการฉันไว้มานานฉันรู้ทันทีว่าฉันมาถูกทางแล้วรุ่งเช้าฉันตื่นขึ้นพร้อมกับแสงแดดที่ลอดผ่านหน้าต่างไม้มันเป็นเช้าที่ฉันไม่ต้องกลัวเสียงตำหนิไม่ต้องรีบตื่นไปทำกับข้าวไม่ต้องคอยมองสีหน้าคนในบ้านฉันลุกขึ้นมานั่งสูดอากาศที่มีกลิ่นไม้และกลิ่นฝนเมื่อคืนมันหอมจนฉันอยากร้องไห้อีกครั้งแม่เข้ามาในห้องพร้อมกับผ้าเย็นมาเช็ดตัวให้เธอบอกว่าฉันมีไข้สูงมากเมื่อคืนแต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วฉันเกื้อมมือไปจับมือแม่น้ำตาคลอในตาแม่ขอบคุณนะคะแม่ยิ้มอ่อนแล้วพูดว่าลูกกลับมาแล้วแค่นี้แม่ก็พอแล้วฉันก้มหน้าลงมองมือของตัวเองที่มีรอยแดงจากการทำงานบ้านไม่หยุดตลอดหลายปีที่ผ่านมามันสั่นนิดๆแต่ในความสั่นนั้นมีพลังของการเริ่มต้นใหม่ซ่อนอยู่ฉันใช้เวลาทั้งวันอยู่กับแม่เรานั่งคุยกันถึงเรื่องเก่าๆเรื่องตอนที่ฉันยังเด็กเรื่องตอนที่แม่สอนให้ทำกับข้าวฉันหัวเราะทั้งน้ำตาเพราะไม่คิดว่าจะได้หัวเราะในบ้านนี้อีกครั้งตอนบ่ายฉันเอาเงินที่เก็บมาออกมานับมันไม่มากนักแต่พอสำหรับเริ่มต้นชีวิตใหม่แม่มองแล้วพูดเพียงว่าไม่เป็นไรหรอกลูกเงินใช้หมดก็หาใหม่ได้แต่ใจลูกต้องไม่ให้ใครมาทำร้ายอีกคำพูดของแม่ทำให้ฉันรู้ว่าท่านไม่ได้แค่ให้ที่พักพิงแต่ยังให้แรงใจที่จะลุกขึ้นอีกครั้งคืนนั้นฉันนอนหลับสนิทที่สุดในรอบหลายปีเสียงฝนจากเมื่อคืนเงียบไปแล้วเหลือเพียงเสียงจิ้งหรีดร้องแผ่วๆฉันมองเพดานไม้ที่มีรอยแตกนิดๆแต่กลับรู้สึกปลอดภัยเหลือเกินใจฉันสงบร่างกายฉันเริ่มฟื้นจากไข้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือจิตใจของฉันที่เริ่มหายดีฉันไม่ต้องทนอีกต่อไปไม่ต้องเป็นคนดีในนิยามของใครอีกแล้วฉันได้กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งในอ้อมแขนของแม่ เช้าวันนั้นแสงแดดอ่อนๆสาดผ่านหน้าต่างไม้เข้ามาแต่ที่ปลายเท้าฉันฉันตื่นขึ้นพร้อมกับกลิ่นดอกมะลิที่แม่เด็ดมาวางไว้ข้างหมอน กลิ่นนั้นทำให้หัวใจฉันอ่อนโยนอย่างประหลาดราวกับมันกำลังปลอบโยนฉันให้รู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันได้ผ่านพ้นไปแล้วฉันค่อยๆลุกขึ้นจากเตียงไม้เล็กๆที่เคยนอนตอนยังเป็นเด็กความรู้สึกของการได้อยู่ในบ้านแม่มันอบอุ่นจนแทบจะลืมไปเลยว่าครั้งหนึ่งเคยต้องทนอยู่ในบ้านที่เต็มไปด้วยคำดูถูกและความเย็นชาฉันเดินออกไปนอกห้องเห็นแม่กำลังหุงข้าวอยู่ตรงครัวไม้เสียงไฟจากเตาถ่านดังเบาๆ กลิ่นข้าวหอมกรุ่นลอยอบอวลทั่วบ้านฉันเดินเข้าไปช่วยแม่ตักข้าวจากหม้อแม่หันมายิ้มให้ดวงตาอ่อนโยนของท่านยังเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน หลังจากกินข้าวเช้าเสร็จฉันออกไปนั่งใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านอากาศเช้าวันนั้นสดชื่นจนฉันรู้สึกได้ถึงลมหายใจที่เป็นอิสระ แม่เดินตามออกมานั่งข้างๆแล้วถามเบาๆว่าฉันคิดจะทำอย่างไรต่อไปฉันเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่าลูกจะหย่าแม่ลูกไม่อยากกลับไปอีกแล้วแม่พยักหน้าเบาๆสีหน้าไม่ได้แปลกใจเลยราวกับแม่รู้คำตอบนั้นอยู่แล้วดีแล้วลูกคนที่ทำร้ายใจลูกไม่ควรได้อยู่ในชีวิตอีกคำพูดนั้นเหมือนลมหายใจที่ปลดปล่อยความอัดอั้นในอกฉันให้ไหลออกมาอย่างช้าๆฉันนั่งมองท้องฟ้าสีฟ้าอ่อนที่มีเมฆลอยบางๆแล้วนึกถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตแต่งงานทุกภาพยังคงชัดในหัวฉันจำได้ถึงวันที่แต่งงานความฝันที่จะมีครอบครัวอบอุ่นความพยายามที่จะเป็นภรรยาที่ดีแต่สุดท้ายมันกลับกลายเป็นบ่วงที่รัดจนฉันแทบหายใจไม่ออกฉันพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดทำกับข้าวทุกวันซักผ้าดูแลบ้านดูแลแม่สามีเหมือนแม่แท้ๆแต่ไม่เคยได้รับคำขอบคุณเลยสักครั้งมีเพียงคำตำหนิว่าทำไมช้าทำไมไม่เหมือนคนอื่นฉันเคยคิดว่าความอดทนจะเปลี่ยนใจพวกเขาได้แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าบางคนไม่ได้ต้องการให้เราเปลี่ยนเขาเขาแค่ต้องการให้เรายอมจำนนฉันกลับเข้าไปในบ้านหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดอ่านข้อความที่ค้างอยู่มีหลายสายที่ไม่ได้รับจากสามีและ